โอ้โห หายไปนานมากเลยสำหรับการทำ YouTube การทำคลิปเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จัดให้หน่อยละกัน เขาขอ แอดออนที่อยู่ในเอ่อ Minecraft อี พี พิเศษของผมนะผมก็อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้เลยนะ ว่าแอดออนทั้งหมดใน อี พี พิเศษ Minecraft อี พี พิเศษอ่ะเรียกอย่างนี้ Minecraft อี พี พิเศษของผมนั้น มันมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม โอเคครับ ก็แม่โผล่มาตอนฝนตกด้วยฟ้ามืดครึ้มเลย แอดออนแรกนี้จะเป็นแอดออนที่มีชื่อว่า Mod of Randomness นะครับผมก็เป็นเรียกไงดีเป็นแอดออนที่จะเพิ่มพวกอาวุธชุดเกราะเอ่อ biome อ่ะคือซึ่งผมชอบ biome ในในแอดออนนี้มากเลยมันแบบเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ผมชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะมาเริ่มที่ไอเทมกันนะผมซึ่งไอเทมนี่ไอเทมพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเออ คือมันเยอะนะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ craft พวกของต่างๆใน add-on นี้เยอะมากซึ่งของมันก็ไม่ได้มีแค่นะที่ผมหยิบออกมาเนี่ยมันก็แค่ส่วนหนึ่งของโอ้โห <laughs> ส่วนหนึ่งของใน add-on นี้นะผมซึ่งไอเทมมันมีโคตรเยอะทั้งแร่ทั้งอะไรเนี่ย คือแบบหืมอ่ะแล้วก็อาวุธนี่อาวุธนี่แบบมีทั้งปืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยปืน มีโอ้อะไรก็ไม่รู้ Yellow Energy Blaster เนี่ยโอ้โหโอเคฮะก็เดี๋ยวลองยิงดู ไม่เห็นมีอะไรเลยสงสัยมันต้องโดนตัวอะไรสักอย่างฮะโหดาบนี่ก็เวอร์โคตรเยอะเลยดาบตีห้าร้อยดาบตีห้าพันโอ้โหเวอร์จัดนี่มันดาบหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วก็นอกจากดาบนะผมก็ยังมีชุดเกราะนะนี่ชุดเกราะชุดเกราะก็ไม่ได้มีแค่นี้นะมีโคตรเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโอ้โห เยอะชิบหาย <laughs> เยอะโคตรๆดูคือเลือกเล่นกันไม่หมดอ่ะผมบอกเลยโคตรเยอะชุดเกราะพวกเนี้ยอาวุธนี่ก็โอ้โหมหาศาลอะแต่ใช้หลักๆก็มีอยู่ไม่กี่อันหรอกถ้าจะใช้จริงๆอะผมว่าแล้วก็มี ของต่างๆเยอะแยะมีปืนมีถุงอะไรด้วยเนี่ยเออมีบล็อกเพิ่มอาวุธเพิ่มชุดเกราะที่ เยอะชิบหายเลยแล้วก็เฮ้ยเพิ่มโล่ด้วยเหรออ๋อนี่ไงโล่ที่ผมใส่อยู่แต่เวลาผมอ๋อนี่ไงตั้งตั้งได้อยู่โอเคนึกว่าตั้งไม่ได้ ส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็นโต๊ะ craft ของ add-on นี้นะผมก็จะมีโต๊ะ craft ของไม้ต่างๆโต๊ะ craft ระดับพิเศษนะผมเอาไว้ craft พวกชุดเกราะอาวุธพวกนี้แหละครับเนี่ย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 ชุดเกราะแล้วก็ craft ของไอเทมต่างๆนะผมนี่ก็จะเป็นใช้โต๊ะ craft พิเศษของ add-on นี้เลยนะอ่ะเออเดี๋ยวอีกอย่างเกี่ยวกับเรื่อง biome นะผมนี่ซึ่งที่ผมยืนอยู่นั่นก็จะเป็นแบบพวกเกาะลอยฟ้าพวกเรียกว่าไงดีวะมันเป็นเกาะลอยฟ้าคือมันจะเกิดแบบตลอดเลยนะแบบทั่วโลกเลยเราเดินไปไหนปุ๊บมันก็จะมันก็จะมีแบบ น่ะเกาะลอยฟ้าเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมบินไปเรื่อยๆให้ดูแล้วกันเนี่ยก็จะมีเกาะลอยฟ้าแบบตลอดโลกเลยนะอ่ะแล้วก็นอกจากเกาะลอยฟ้ามันก็ยังมีแบบอะไรอ่ะที่เป็นทะเลพิษอ่ะเออผมผมเห็นในในเว็บมันอ่ะที่ข้อมูลมันบอกอ่ะเออมันมีทะเลพิษมีไบโอมแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยมีในอ่าใน เรียกว่าไง ดี เอ น่ะเออใน ดี เอ น่ะมันก็จะมีเป็นแบบเรียกว่าไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันมันจะมี biome มืดๆอ่ะเออมันจะมีมืดๆแล้วก็ยังจะมีพวก monster เยอะแยะมากมายเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเรียกออกมาให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันก่อนไป add-on ต่อไปอ่ะนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้ slime นี่ slime ก็ slime โอ้ผึ้งยักษ์บอสผึ้ง <laughs> อ่ะตัวสุดท้ายก็พอละตัวอะไรเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดู add-on ที่สองกันเลยฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปโอเคผมก็อยู่กันใน add-on ที่สองซึ่ง add-on นี้ก็จะเป็น add-on ที่มีชื่อว่า Spry Conquest นะครับผมก็เป็น add-on ที่ผมเคยทำไปแล้วล่ะในเรียกว่าไงอะในคลิปคลิปอะไรสักอย่างผมของผมอะผมจำไม่ได้ละแต่ผมเคยทำนะเคยทำเอาไว้แล้วคือหลักๆของ add-on นี้เลยนะผมก็จะมีการเพิ่มอาวุธเพิ่มชุดเกราะเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่เยอะเท่ากับ add-on แรกเป็นตัวอะไรอะอ่ะ Rosso นี่คืออะไรไม่รู้อันนี้คือกากอยไม่เอานี่นี่มังกรมังกรมีอะไรอีกอ่ะ Rock Paladin มีอะไรอีก Glacius Drake อ่ะมังกรน้ำแข็งมา Skeleton Knight อ่ะเอาแค่นี้แล้วกันนะซึ่งมันก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเรามาเรียกให้ดูอ๋ออันนี้เป็นผีไอ้ผีตัวนี้ผีที่มันอยู่ในนรกอ่ะผมจำได้อันนี้ก็จะเป็นนี่มังกรนะมังกรไฟนี่โคตรเท่แต่มันยืนนิ่งเลยเอาแล้วเอาเอาเอาสู้กันแล้วหาแล้วมังกรกับผีสู้กันโอ้โหกัดทีตายหาไปเลย อันต่อมานะผมอ่ะ Rock Paladin เอออ๋อมันนึกว่ามันยืนนิ่งนึกว่ามันเป็นอะไรไงต่อมาอ่ะเป็น Glacier Drake อ่ะเป็นมังกรน้ำแข็งอ่ะอุ้ยสู้กันแล้วอืมโอ้โหศึกของมังกรไฟและมังกรน้ำแข็งมันกัดกันนะแค่นี้ <laughs> ต่อมาก็จะเป็น Skeleton Knight เป็น Skeleton ถือดาบแค่นั้นแหละโอ้โหสู้กันมันมากสู้กันมันมากโอ้นี่ไงมีพ่นน้ำแข็งใส่กันเอ้ยมังกรไฟพ่นไฟหน่อยดิเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวระหว่างรอมันตีกันนี่ผมก็รีวิวอาวุธใน add-on นี้ไปเลยนะครับผมอ่ะเอาแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันนะนี่เอ้ยเดี๋ยวครั้งก่อนที่ผมรีวิวผมไม่ได้รีวิวบางอย่างคือเจ้านี่พวกสมุดนะครับผมนี่สมุดพวกนี้ผมไม่ได้รีวิวเพราะอะไรไม่รู้ฮะนี่คือสมุดพวกนี้นะผมก็อุ๊ยตายเลยโอ้โหไฟเผาตายห่าไปเลยโคตรโหดมังกรตัวนี้ซึ่งสมุดพวกนี้เป็นสมุด summon นะครับผมอ่าดูนะเดี๋ยวนะสมุดนี่นี่นี่มันจะ summon พวกนี้พวกเนี่ยออกมาแล้วผมเป็นแมงมุมเออเป็นแมงมุมเอ้ามันยังไม่ตายหรอมันยังไม่ตายโอ้โหอุ๊ระเบิดไปอืมโอ้โหโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูสมุดอันต่อไปเป็น Totem of Mauler ก็จะเป็น skeleton ที่เป็นพวกเรานะผมอ่านี่ฮะคือถ้าผมสั่งโจมตีมันนี่มันจะตีไหมวะเฮ้ยอย่าเดินโดนไฟนะอุ๊ยดีแล้ว อ่ะผมลองต่อยมังกรสิ ต่อยมังกรมันจะมาตีไหมผมอยากรู้ เฮ้ยมังกรไฟตายเหรอโอ้มังกรไฟสู้ไม่ได้ เอาละมาละ skeleton ผม โดนโดนโดนเป่ากระจายเอ้ยเดี๋ยวทำไมของผมมันออกมาเรื่อยๆเนี่ยลงไปสิ <laughs> เซิร์ฟ lag ครับเซิร์ฟ lag อ้าวตายหาไปเลย skeleton ผมอ่อนแอมากเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้ยมังกรบินแล้วต่อไปจะเป็น Soul Riding คืออะไรไม่รู้ อันนี้เป็นของธรรมดานี่ต้องเป็นไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห โอ้ดูพวกน้ำแข็ง โอ้โห โอ้โห Jesus โคตรโหด นี่ผมจะมารีวิวอะไรโอ้ยซอมบี้ วัดไบอ๋อเป็นไอตัวนี้ตัวน้ำแข็งเอ้ยถ้าน้ำแข็งสู้น้ำแข็งนี่จะเป็นอะไรไหมวะ ผมอยากรู้ โอ้มังกรบินแบบ ชิวมากอ่ะอุ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้มันยิงยิงอะไรได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของไอเทมกันดีกว่าฮะไอเทมใน add-on นี้ก็มีก็จะมีพวกอาวุธพวกเนี้ยเอออาวุธแล้วก็คาถาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูหมดเลย ก็จะมีแร่นะผมอ่ะของไม่เยอะเท่า add-on นี้นะเอ้ย add-on เมื่อกี้นะครับผมอ่ะมีบล็อกมีแร่มีชุดเกราะนะผมมีอาวุธอ่ะมีอาวุธแปลกๆอาวุธนี้พวกแอดเอ้ยแต่ผมชอบอาวุธใน add-on อันเนี้ยมันดีตรงที่สามารถ ดาบพวกเนี้ยมันสามารถยิงแบบ อืมพวกนี้ออกไปได้อ่ะ นี่มังกรยัง ยังมันโอ้โห เอาดาบน้ำแข็งไป อ้าวนี่ไงโดนไอ้ต้องดาบไฟดีกว่า อุ้ย ตายห่าเลย <laughs> ก็สรุปคร่าวๆของ add-on ที่สองเนี่ยผมก็จะเป็น add-on เหมือนจะเป็นพวกสัตว์แฟนตาซีนะผมแล้วก็เพิ่มอาวุธเพิ่มชุดเกราะเพิ่มแร่เพิ่ม monster แปลกๆนะผมพวกมังกรพวกอ่าสัตว์แปลกๆนะผมก็เดี๋ยวเราไปดู add-on ต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมก็อยู่กันใน add-on ที่สามใช่ไหมเอออันที่สามเป็นอีกหนึ่ง add-on ที่อยู่ในเซิร์ฟเอ่อตอนพิเศษผมนะก็ add-on นี้ก็เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังเลยแล้วกันเนาะคือ add-on เนี่ยส่วนใหญ่นะผมมันจะเป็นการเพิ่มบอสนะผมนี่เป็นการเพิ่มบอสนะอ่า คือแบบอืมแล้วผมผมผมชอบโมเดลบอสแต่ละตัวใน add-on นี้มากเลยนะคือมันแบบเท่อะ <laughs> คือก็รีวิวเคยรีวิวไปแล้วหลายรอบหนึ่งนะ <laughs> ที่มันเขียนว่า add-on เพิ่มบอสอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยอาวุธก็ มีไม่เยอะนะ มันดูมีไม่เยอะแต่อาวุธแม่งโคตรโคตรแบบโอ้โหโคตรทรงพลังอ่ะมีชุดกงชุดเกราะที่เท่ผมชอบชุดเกราะ add-on นี้นะมันเท่ดีมันแบบเกราะมังกรเกราะอะไรเนี่ย ก็เนี่ยอย่างเช่นไอ ไอถุงมือเวนเนี่ยผมไม่อยากใช้เลยมันทำมันทำเกมผมแหลกโอ้ ตีกันอีกแล้วโอ้โห <laughs> ก็อ่ะสรุปคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ add-on นี้เป็น add-on เพิ่มบอส เพิ่มอาวุธที่ได้จากบอสอย่างเช่น อาจจะได้อุปกรณ์ที่ craft อาวุธจากบอสเพิ่มชุดเกราะนะครับผมโอ้โหโอ้โหเซิร์ฟผม lag เลยมันตีกันนะครับผมอ่ะ หลักๆก็จะมีแบบบอสอะเออมันเป็นพวกบอสพวกของ drop จากบอสแล้วก็ไปทำอาวุธไม่ก็ของหลายๆอย่างมีบอสเยอะแยะบอสแต่ละ biome บอสแมงมุมบอสหาอะไรบอสต้นไม้บอสโครงกระดูกโอ้โหคือผมบอกเลยว่ามีเยอะมากนะผมบอสใน add-on เนี้ยคือไปผจญไปหากันได้เลยนะอ่ะแม่มันยังตีกันอยู่ในด้านล่างก็ซึ่งที่ผมเคยทำไปนะผมอ่าในคลิปรีวิวตอนนั้นก็จะมีเป็นบอสใหญ่สุดนะผมเป็นเจ้ามังกรนะซึ่งจะได้ถุงมือเวนนี่แหละมา God Slayer Hand นะผมก็ใครอยากใช้ก็ใช้นะผมใช้แล้วเกมผม lag เลยไม่อยากใช้เออตอนไหนมันจะตีกันเสร็จเนี่ย <laughs> อ่ะสรุปอีกรอบนะ add-on นี้เพิ่มบอสเพิ่มอาวุธเพิ่มชุดเกราะ บอสก็สามารถเกิดได้ตามธรรมชาตินะผมเราไปสามารถตามหาตาม โลกเราได้เลยโอ้โหโอ้โห <laughs> ตีกันมันเลยทีนี้โอเคฮะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดู add-on ต่อไปกันเลย โอเคผมก็อยู่กันใน add-on ที่สี่นะผมเป็น add-on ที่มีชื่อว่า Core Resource Generator ก็เป็นอีกหนึ่ง add-on นะผมที่เคยรีวิวไปแล้วแหละแต่จะมาอธิบายให้เข้าใจอีกรอบนึงแล้วกันนะก็ add-on นี้นะผมจะเป็น add-on ที่เป็นเครื่องปั๊มแร่นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเครื่องปั๊มแร่อ่ะนี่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 แบบนี้นะผมนี่ ไม่เปิด trapdoor แล้วกันนะอ่ะเป็นเครื่องปั๊มแร่นะผมนี่คือเรียกเรียกยังไงก็เครื่องปั๊มแร่สำหรับคนที่ขี้เกียจไปขุดแร่นะผมอ่ะไม่ได้มีอะไรละเนี่ยก็เครื่องปั๊มแร่ <laughs> นะ ก็ สามารถปั๊มแร่ได้เยอะมากนี่ปั๊มได้ทุกอย่างปั๊มไม้ปั๊มแร่ปั๊มหาอะไรปั๊มปั๊มได้หมดฮะก็วิธีการ craft มันก็ไม่ได้ยากเลยนะผมเดี๋ยวปรับเป็นเอาชีวิตรอดแป๊บนึงอ่ะวิธีการ craft ของมันนะผมก็โคตรจะง่ายแสนง่ายเลยนะคืออันดับแรกก่อนที่เราจะได้ไอ้เครื่องปั๊มแร่เหลี่ยมๆพวกนั้นนะเราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า core นี่ฮะสิ่งที่เรียกว่า core ซึ่ง core craft ยังไงน่ะเหรอนี่ฮะซึ่ง core นั้นใช้เพชรใช้อะไรใช้ทองใช้เหล็กใช้ redstone ใช้ netherite ใช้ lapis อันนี้ quartz glowstone แล้วก็ emerald นะผมอ่ะ craft กันนะแล้วก็เนี่ยรวมพวกนี้เราก็จะได้ core มาสามอันนะซึ่งเราที่เราจะการทำปั๊มแร่นะการที่เราจะ craft ที่ปั๊มแร่เออเราต้องใช้ core ทั้งหมดแปดอันนะอ่ะอย่างเช่นผมจะปั๊มอะไรดีอ่ะเป็น diamond แล้วกัน diamond premier อ่ะ diamond นะผมนี่ผมจะปั๊มเพชรนะนี่ผมก็เอาเนี้ยเออเอา core พวกเนี้ยมามาล้อมเอาไว้เนี่ยเออแบบเนี้ยมาล้อมแปดช่องนะผมแล้วก็เอาของที่เราจะปั๊มนะผมก็มาใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้เลยเนาะเราก็จะได้เป็นแบบผมว่าผมทำไว้อยู่หน้าเดี๋ยวขอหาก่อนเพชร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 น่าจะแถวนี้แหละเพชร เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนะน่าจะอยู่แถวนี้แหละใช่ไหมดูป้ายก่อนอ่านี่ไงเพชรนี่ นี่ฮะเพชรก็อันนี้เป็นเซิร์ฟก๊อปปี้ไว้นะผมไม่ใช่เซิร์ฟที่ผมเอาไว้เล่นจริงๆเนาะเซิร์ฟก๊อปปี้เนาะเซิร์ฟจริงๆนี่พัฒนาไปไกลกว่านี้ละนี่ฮะที่ผมแยกแยกไว้นี่ก็อยากให้มันจัดเป็นช่องเป็นช่องนะผมอ่าก็เราสามารถปั๊มได้หลายอย่างเลยนะผมซึ่งมันไม่ได้แค่ปั๊มของของแบบของเกมมันอย่างเดียวนะมันยังสามารถปั๊มของจาก add-on อื่นๆได้นะผมอย่างเช่น add-on เอ่อพวก More Tool พวกพวกเพิ่มแร่ต่างๆที่ add-on Core Resource Generator นั้นรองรับนะผมมันสามารถปั๊มด้วยกันได้นะอ่ะลองโหลดไปเล่นกันดูได้นะผมเป็น add-on ที่อำนวยความสะดวกของเราได้เยอะใช้ได้เลยนะอ่ะโอเคฮะก็มันมีไม่มีอะไรละสำหรับ add-on นี้ก็แค่เป็นเครื่องปั๊มแร่เฉยๆนะครับผมก็เราไปดู add-on ต่อไปกันเลยผมเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะโอเคฮะก็อยู่กันใน add-on ที่ห้าเอาเป็นแบบเร็วๆไปเลยแล้วกันเร็วแบบเร็วที่สุดเลยก็ add-on นี้นะครับผมก็จะเป็น add-on ที่จะเพิ่มแร่และอาวุธชุดเกราะนะครับผมอ่ะหลักๆเลยนะครับผมก็จะสามารถเพิ่มแร่นี่แร่มีเยอะมากนี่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 เพิ่มแร่เพิ่มอาวุธเพิ่มชุดเกราะนะผมก็คุ้นๆเหมือนเคยทำไปแล้วหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แต่คุ้นๆฮะ <laughs> น่ะมีแร่มีบล็อกต่างๆนะผมนี่มีแร่ก็เยอะใช้ได้เลยนะเนี่ยนี่แร่มีอะไรเนี่ยพวกของ หนึ่งจุดสิบเก้า พวกของ Warden ก็มีด้วยนะนี่ชุดเกราะ Warden เนี่ยเออของใหม่นะผมกับ หนึ่งจุดสิบเก้า เวอร์ชันเก่าๆนี่ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะก็ลองโหลดไปเล่นดูนะผมก็ไม่มั่นใจแล้วว่าเวอร์ชันเก่ายังสามารถเล่นได้อยู่หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะได้แหละนะเพราะมันมีของจากเอ่อพวกเก่าๆล่ะเออ add-on นี้ก็เป็นพวกเพิ่มอาวุธชุดเกราะแล้วก็จะมีขวานพิเศษนะผมนี่ขวานที่แบบโคตรเวอร์ขวานที่มีเอฟเฟกต์โคตรเวอร์เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าขวานไหนมันมีพลังอะไรผมก็จำไม่ได้ละผมใส่อะไรผมผมถืออันนี้เหรอโอ้ถืออันนี้แล้วกันไฟด้วยอันนี้เป็นขวานน้ำแข็งมันจะเสกน้ำแข็งออกมาเดี๋ยวขอหาตัวทดลองก่อนแถวนี้มีตัวอะไรให้ทดลองไหมเฮ้ยม้าโครงกระดูกมันยังเป็นเหมือนเดิมไหมขอดูหน่อยที่มันจะเสกน้ำแข็งออกมาโอ้ยังเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย <laughs> Blast ล่ะอือหืออันนี้รุนแรงอ่ะต่อมาจะเป็น Emerald Emerald นี่จะ buff เฉยๆใช่ไหมเห็นไหมเออใช่ใช่มัน buff Iron นี่ก็ buff ส่วนเนี่ยผมชอบมากเลยไอ้ของ Warden น่ะดูนะดูนะเดี๋ยวนะฮึบโอ้มันจะยิงเป็นแบบไอ้ที่ท่า Warden มันใช้อ่ะเป็นปล่อยเสียงปล่อยคลื่นเสียงไปเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้โคตรเท่มือขวาเนี่ยโคตรเท่โอ้โหโคตรสะใจโคตรเร้าใจเลยนี่ก็สรุป add-on นี้เป็น add-on เพิ่มอาวุธชุดเกราะแร่อาวุธเยอะแยะมากมายเอาไปเล่นกันได้ฮะแค่นั้นแหละจบ <laughs> แล้วเราไปดู add-on ต่อไปกันเลย ก็เราอยู่ใน add-on สุดท้ายนะครับผมก็ยังอยู่ในที่เดิมเลยแหละฮะยังอยู่ในที่เดิมจาก add-on เมื่อกี้คือผมลืมฮะผมลืมว่าผมใส่ไว้ในเอ่อแอดในเซิร์ฟเดียวกันนะสอง add-on เลยก็ add-on นี้นะผมจะเป็น add-on ที่มีชื่อว่า Stone Tomb นะผมหรือโลงศพนั่นเองอ่าคือมันเป็นยังไงอะเอาเป็นว่าคือมันเป็นที่แบบคือเราตายอะมันจะเป็นโลงศพใช่ไหมเออแล้วแล้วแล้วมันจะแบบของไม่กระจายอ่ะมันจะมันจะของไม่กระจายเวลาเราตายนะมันก็จะเป็นแบบโลงศพเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยดีกว่าเพื่อแบบเออเดี๋ยวอธิบายผมบางทีผมพูดพูดไม่เข้าใจไงเดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่าผมจำได้ว่าผมเรียก creeper ไว้แถวเนี้ยเออเดี๋ยวปรับเป็นเอาชีวิตรอดด้วยเออเดี๋ยวต้องมีของในตัวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอา อะไรดีอ่ะเอาข้าวนี่แหละเนี่ยข้าวนี่แหละอ่ะสมมุติผมมีของอยู่ในตัวนะอ่ะเป็นข้าวแล้วกันวิ่งไปเอาจะมีอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นข้าวหรอกฮะแบบของที่เราใช้ปกตินี่แหละผมจำได้ว่า creeper มีอยู่แถวนี้เนี่ยโอ้นี่นี่เจอละผมจะลองให้มันฆ่าผมดูนะตูมนี่ฮะผมตายโดย creeper นี่ฮะมันก็จะบอกจุดนะผมว่าเราตายตรงไหนนะเนี่ยดูตรงพิกัดนะผมเราวิ่งไปที่พิกัดที่เราตายนะซึ่งเมื่อตอนเราเกิดใหม่เนี่ยเราจะได้กุญแจนี้มาเนี่ยเออเราจะได้กุญแจนี้มาเนี่ยมันเขียนบอกว่าเราไม่สามารถโยนได้แล้วก็ไม่สามารถ craft ได้นะผมไอเทมนี้จะไม่หายเมื่อเราตายก็เราสามารถเอามาทำให้โลงศพผมลอยได้นะก็คือเราเอากุญแจนะผมมาคลิกที่โลงศพของเรานะอ่ะปึ๊บแป๊บนึง เราต้องคลิกโอ้ยนี่ฮะเราต้องคลิกด้านบนนะนี่เราจะได้ของที่เราแบบตายไปเมื่อกี้ซึ่งที่เราตายมันก็จะมีแบบเอ่อชื่อบอกด้วยว่าเป็นโลงศพของใครเนี่ยอย่างเช่นของเพื่อนผมเนี่ยมันตายตายเนี่ยมันตายตรงเนี้ย แล้วก็มันก็ <laughs> หายไปเลยฮะคือมันก็จะมีชื่อของแต่ละคนนะเออมันก็จะมีชื่อของแต่ละคนขึ้นมานะผมก็มีแค่นี้แหละผมเป็นสรุปสั้นๆก็คือเป็น add-on โลงศพนะผมช่วยเวลาเราตายเนาะของไม่กระจายแล้วมันจะเป็นโลงศพเราก็จะได้กุญแจมากุญแจแล้วก็ไปเปิดโลงศพมันจะบอกได้ว่าเราตายตรงไหนบอกเป็นพิกัดนะครับผมอ่ะ โอเคครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับรวม add-on ทั้งหมดใน Minecraft ตอนพิเศษผมนะก็หลายๆ add-on นั้นผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วแหละแต่ก็มีคนขอมานะก็ทำให้หน่อยแล้วกันนะผมก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันก็หายไปนานเลยฮะที่ไม่ได้ทำคลิปอะ คือแบบโอ้โหมันติดอะไรหลายอย่างนะผมทั้งเรียนทั้งอะไรนะผมก็ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะผมแต่อาจจะคลิปก็ยังไม่บ่อยนะเพราะผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะทำคลิปอะไรดี <laughs> บางทีหัวมันก็ตันนะผมคิดคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ได้ก็ต้องใช้เวลากันสักหน่อยนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมอาจจะพูดผิดๆถูกๆหลายอย่างนะผมก็เพราะอาจจะยังไม่ชินเดี๋ยวรอการปรับตัวเรื่อยๆฮะก็อาจจะมีพูดมึนๆอาจจะทำให้เข้าใจก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เออ ใช่อีกอย่างหนึ่งผมนั้นมี Facebook ส่วนตัวและ Facebook Fanpage นะครับผมสามารถเข้าไปกดติดตามและสามารถสอบถามได้นะผมเกี่ยวกับพวกแอดออนหรือจัดอะไรก็แล้วแต่นะสามารถเข้าไปสอบถามได้เลยนะผมแต่ถ้าทักไปในเพจผมจะตอบช้านะผมอ่าผมจะตอบช้ามากๆเลย แต่ถ้าทักไปในเฟซส่วนตัวนั้นต้องกดแอดเพื่อนไปก่อนนะผมผมตอบเร็วแต่ต้องกดแอดเพื่อนไปก่อนแล้วแล้วแต่คนจะเลือกนะผมหากมีข้อสอบถามก็สามารถติดต่อได้สองช่องทางนี้ผมสำหรับเฟซส่วนตัวแล้วก็เอ่อ Facebook Fanpage โอเคฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย กดท่าตรงไหนเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบายอยู่ไหนอ่าเอาเป็นอันนี้ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องบ๊ายบายหรอก <laughs> ได้โคตรเท่โอเคฮะไปละบาย
อยากได้ตัวเธอมาไว้แล้วฉันต้องใช้แผนใดและเธอก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแทนใจ ครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอที่งดงาม ทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจำ